มหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดสงขลาค่ะเพราะกิจกรรมนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เขาจัดมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดสงขลาสินค้าจำเป็นกว่าพันรายการลดสูงสุดถึง 60% ค่ะ เรียกว่านายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะเป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดสงขลายกทัพสินค้าจำเป็นแล้วก็สินค้าชุมชนมาจำหน่ายกันในราคาพิเศษเพื่อจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการแล้วก็เกษตรกรในพื้นที่ซึ่งจัดโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 17 นะคะวันนี้วันสุดท้าย 19 กันยายนค่ะที่บริเวณลานพระรูปรอหาสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
โอ้ภายในงานมีอะไรมั่งมาฟังให้ดีเพื่อว่าหลายๆคนกำลังจะจดว่าฉันควรไปไหมภายในงานค่ะเขามีผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิต
พร้อมแล้วจ้ะ
SME แล้วก็วิสาหกิจชุมชนรวมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค10หมวดว่า 1,000 รายการ
โอ้
ลดราคาสูงสุด 60% เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลาปองซอสปรุงรสน้ำยาซักผ้าของใช้ประจำวันเครื่องครัวอุปกรณ์ช่างเครื่องแต่งกายแล้วก็สินค้าชุมชนอื่นๆด้วยเหมือนกันส่วนสินค้าไฮไลท์ค่ะพี่สมโอ
อะไรจ๊ะ
ไข่ไก่เบอร์เอ็มแล้วว่าน้วยเติบนัดเลยบอกเลยว่าขายราคาแพงละ90
อ๋อ
บาทเท่านั้น
ถูกมาก
ฟังไม่ผิดปกติเราซื้อ103 104นะ
ร้อยว่าบาทตลอดเลย
แต่นี่จ้ะ90 บาทมีเห็นไหมเหมากันไปเลยจ้ะคนหนึ่งซองสามเพลงไม่มีราคาไม่มีจำกัดด้วยนะ
โอ้ ค่ะ
น้ำตาลทรายเนี่ยค่ะกิโลกรัมละ23 บาทน้ำมันพืชแบบปาล์มนะขวดละ42 บาทข้าวหอมมะลิแบบ5โลถุงละ150 บาทมีล่องกองด้วยเหมือนกันเอามาขายกิโลกรัมละ35
อ๋อ
บาทนอกจากนี้ค่ะยังมีการเชื่อมโยงสินค้าจากเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการในจังหวัดสงขลามาขายภายในงานด้วยเหมือนกันเพื่อจะเป็นการสร้างรายได้แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงนั่นเองค่ะ
นี่มีหมดเลยนะอย่างที่เห็นนะทิชชงทิชชู่
เธอลองเล่เดินจากนู่นหัวมุมยังไงเรานู่นยาวไปจนสายโรย
อ๋อ ยาสระผมแปรงสบู
แป้งไรมีครอ่บ
ของกินอะไรก็ยังเหมือนกัน
มีเป็นบูธเป็นบูธเป็นบูธด้วยไงให้คุณผู้ชมได้ไปเดินเลือกกันนี่ลองกอง
มัน นี่ ล่องกอง
บ้านเราอาจจะไม่มีเพราะว่าเทศส่วนมากก็คือจะเป็นเทศสตูล
ใช่ไหม
เขาก็เลยหยอกลองกองมันว่างกองไว้เทนหาดใหญ่
ต้องไปแล้วนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยท่านอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่างานมหกรรมธงฟ้าเป็นหนึ่งในโครงการสินค้าราคาประหยัดค่ะภายใต้นโยบายไทยทำไทยชายไทยช่วยไทยค่ะที่มุ่งดูแลราคาสินค้าให้เป็นธรรมคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็เพิ่มโอกาสทางการค้าแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเพื่อจะให้ทุกครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ กรมการค้าภายในยังดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างสภาพคล่องในระบบโดยการจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดทั่วประเทศก็ถือเป็นมาตรการสำคัญ
อืม ค่ะ
ในการช่วยลดค่าครองชีพแล้วก็สนับสนุนเศรษฐกิจไทยเนี่ยให้มันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้วันสุดท้ายโอกาสทองเลยทีเดียวนะ
มัน
ต้องบอกว่าละว่าแน่น้องสาวหนุ่ยฝากน้องด้า
น้องด้าเป็นผู้ซื้อค้าเรียกว่า
ใช่ซื้อคือใครเนี่ยต้นเรกกะว่าจะเอาสักหนึ่งเพลงนะ90 บาททำไปทำมาคือไม่พอเพราะว่ากะว่าถ้าหากว่าเราซื้อไปฝากพ่อแม่ได้ช่วยได้อีกเยอะเลยนะป้าเข้าไปซ้ำเพลงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มัน ปีก็ได้มาซ่องเพลงเหมือนกัน
ถูกตรง
อันซ่องเพลงก็ถากับราคาหนึ่งเพลงที่เราซื้อในห้างปกติเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วนี่วันนี้เนี่ยกะว่าอยากจะไปเลยนะเพราะว่า
ไปเมาเลย
ไปเมาเลยเพราะเขา
เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดปกติบางงานนั้นเพลงไข่ไก่ซื้อได้ไม่เกิน5เพลงอ่ะสมมติ
ไม่ได้จำกัด คนหนึ่ง คนหนึ่งไม่เกิน5เพลง
อันนี้ ผ้ารอดเท่าไหร่
เท่าไรก็เอาไปเลย
ก็เอาหลอดเค้นไปหลากเลย
บอกแล้วเอาเบียร์ให้พ่อก็พ่อไข่ไก่เนี่ยก็คือต้องใช้เงินสด
เงินซอส
แต่เมื่อหลักวันน้องเศร้าหน่อยฟักซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปาไปประมาณ10ห่อได้
แต่ได้ลุยนะ
คือซื้อไปประมาณหลักวันเนี่ยประมาณ600พันเดียว
แล้วก็ที่สำคัญพี่ไม่ได้โฟกัสเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โฟกัสอะไร
ของแถม
<laughs> มีจ้ะของแถมเขาก็มีให้เหมือนกันนะเป็นโบแบบทัปเปอร์แวร์อะไรเนี่ยแหละกุ๊กกับปุ๊กอะไรเนี่ย
เป็น กรุ๊ปกรุ๊ป
กุ๊บกุ๊บบ้านน้องเรียกปุ๊กไง ปุ๊กข้าวก็มีเหมือนกันนะคะน้ำมันเนี่ยถูกมากๆเลยขวดเซ่2 บาท
จริงน้ำตาลน้ำมัน
น้ำตาลหยิบ3หรอก
แล้วถึงปกติน้ำมันนั้นขวดหนึ่ง50-60นะ
แล้วก็ถ้าไปซื้อในห้างเขาจะมีการจำกัดคนด้วยเหมือนกันว่าอ่ะ น้ำมันซื้อได้ไม่เกิน5ขวดน้ำตาลซื้อได้ไม่เกินกิโลแต่อันนี้ไปตาคุณผู้ชมมันไม่บูด
น้ำตาล มัน เราต้องไปช่วยเหลือผู้ประกอบการค่ะเพราะว่าตอนมาเนี่ยเขาเหนื่อยเขาพามาบาก
แล้วเรา
เราคนหัดย้ายใจดีเราไม่อยากให้เขาทื่อล็อบไปหมากเราก็เสือเม็ดเลย
สรุปเราก็เลยเหนื่อยแทน
ไม่พลือช่วงอีก2 สัปดาห์ที่เหลือก่อนจะสิ้นเดือนก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวไข่ลูกเคย
<laughs> วันนี้ก็เลยทำมาแล้วไง
เวียนไปเลยไข่ถังแพง
ข้าวผัด ไข่ไส้กุ้งอันนี้ซื้อเพิ่มกุ้งซื้อเพิ่ม
นี่คุณน้ำลายเลยอ่ะ
แล้วก็มีไข่ดาวมา
<laughs>
เราพามากินคนเดียวแต่ว่า
เดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวเพิ่มก็ได้
<laughs> เพราะว่าเธอซื้อไข่แล้ว
ก็ไข่อยู่บ้าน
<laughs>